ก้าวดีๆ อย่าแหวกขา เป็นผู้หญิงอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ เป็นผู้ชายอย่าแหวกขา มันไม่ดี มันเหมือนวานอนคนบ้าอะไรเดินอย่างนี้เนี่ย โอ้ตายแล้ว ดากนายนี่แบบ <laughs> เดินขึ้นไป ไป ไปอู้เฮ้อเฮ้อเฮ้ออ่าอ่าลุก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 ก้าวขวา ก้าวขวา ก้าวขวา เออเออตรงนี้มันก็มีเหลี่ยมนี่หว่า เน็ตมึงยืนให้ได้ก่อนเถอะ โอ้ยตายแล้ว โอ้ยตายแล้ว ตายแล้ว ตาย การฉีกขาที่ดีอ่ะ ต้องฉีกด้วยหัวใจ ไปเหอะ รีบไปเหอะ เดี๋ยวจะตก ขี้โม้นะเกินนะเน็ต เฮ้ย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 เออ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 โอ้เน็ตเอ้ย การก้าว การฉีกขาก็ไปเร็วนะสำหรับโยคะตอนเช้านะหัดมีแรงที่ขาไว้บ้างนี่ไม่ใช่เอาแรงไปไว้ที่ตูดบอสไปตรงนี้อีกแล้ว ไปแบบความมั่นใจเลยเน็ต ความมั่นใจก็แย่แล้วโอ้ยโอ้เน็ตลุกเร็วเข้า ไม่ใช่มานอนอยู่ตรงนี้ มันไม่ใช่เวลานอนนี่อย่าแหวกขาอย่างงั้น มันจะตก <laughs> โอ้ no no จ้าเฮิบเฮิบนั่นแหละการหายใจเข้าไว้ ไป อ้า